แน่นอนต่อไปนี้คือโน้ตรีวิววิดีโอ YouTube ฉบับภาษาไทยสำหรับ 2025 JF-17 ความยาวประมาณ 1,000 คำพร้อมการแนะนำช่อง Auto Review และการชวนให้กดติดตามในตอนท้าย ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Auto Review ช่องที่นำเสนอรีวิวที่ลึกซึ้งและทันสมัยที่สุดเกี่ยวกับยานยนต์ เทคโนโลยีและอาวุธยุทโธปกรณ์ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดเครื่องบินขับไล่มัลติบทบาทที่กำลังเป็นกระแสแรงในปี 2025 นั่นก็คือ JF-17 รุ่นอัปเกรดล่าสุดเครื่องบินที่พัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างประเทศ pakistan และจีน ซึ่งในเวอร์ชันปี 2025 นี้ได้ยกระดับความสามารถทั้งในด้านเทคนิคและประสิทธิภาพการรบให้ทันสมัยและอันตรายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก ตัวเครื่องยังคงใช้โครงสร้างอากาศพลศาสตร์ที่โดดเด่นแบบเดิมเพื่อรักษาความคล่องตัวและความเร็ว แต่มีการปรับปรุงในเรื่องของวัสดุโดยใช้วัสดุคอมโพสิตมากขึ้น ลดน้ำหนักของเครื่องและช่วยลดการสะท้อนเรดาร์ได้เป็นอย่างดีทำให้เครื่องบินมีคุณสมบัติซ่อนตัวได้ดีขึ้นในสนามรบยุคใหม่ นอกจากนี้ยังมีการปรับดีไซน์ของหลังคาห้องนักบินเพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจนขึ้น เพิ่มความปลอดภัยและการควบคุมที่ดียิ่งขึ้นในขณะทำการบินด้านระบบภายในถือว่าเป็นจุดเด่นหลักของรุ่นปี 2025 เพราะได้ติดตั้งเรดาร์แบบ AESA รุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นมาก สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ไกลกว่าเดิม รองรับการต่อสู้ในระยะไกลหลายเป้าหมายพร้อมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในเครื่องก็ได้รับการอัปเกรดอย่างครบถ้วน มีระบบป้องกันการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ ระบบแจ้งเตือนขีปนาวุธ และการยิงเป้าลวงอัตโนมัติช่วยให้สามารถปฏิบัติภารกิจในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างมั่นใจ ห้องนักบินถูกพัฒนาให้เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีจอสัมผัสขนาดใหญ่แทนที่สวิตช์และหน้าปัดแบบเก่า พร้อมระบบแสดงผลผ่านหมวกนักบิน ที่ช่วยให้สามารถล็อกเป้าหมายได้เพียงแค่หันศีรษะไปมอง นี่เป็นการปฏิวัติการควบคุมและการรบทางอากาศให้มีประสิทธิภาพสูงสุด การรวมข้อมูลจากระบบต่างๆ เข้าด้วยกันทำให้ภาพรวมสถานการณ์ที่นักบินเห็นชัดเจนและเข้าใจง่าย ลดความสับสนในสถานการณ์วิกฤตในเรื่องสมรรถนะ เครื่องรุ่นใหม่นี้ได้ติดตั้งเครื่องยนต์ที่แรงกว่าเดิมแต่ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นทำให้มีแรงขับที่ดีกว่าและสามารถทำความเร็วได้สูงขึ้น อัตราการไต่ระดับก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการบินต่อเนื่องได้นานขึ้นด้วยถังเชื้อเพลิงที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม และการรองรับถังเชื้อเพลิงภายนอกทำให้เหมาะสำหรับภารกิจลาดตระเวนหรือการโจมตีในระยะไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้งด้านอาวุธ JF-17 ปี 2025 รองรับอาวุธได้หลากหลายขึ้นมาก ทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศรุ่นล่าสุด ระเบิดนำวิถีแม่นยำสูงและยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงสำหรับการโจมตีเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ ด้วยจุดติดอาวุธหลายตำแหน่งใต้ปีกและใต้ลำตัวทำให้สามารถติดตั้งอาวุธได้ตามภารกิจที่ต้องการอย่างยืดหยุ่น พร้อมระบบเล็งเป้าแบบใหม่ที่มีความแม่นยำสูงขึ้นมาก นอกจากนี้ยังรองรับระบบการเชื่อมต่อแบบ Data Link ขั้นสูง ที่สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่น หน่วยบัญชาการหรือเรือรบได้แบบเรียลไทม์เหมาะอย่างยิ่งสำหรับสงครามยุคใหม่ที่การประสานงานอย่างรวดเร็ว และแม่นยำมีความสำคัญสูงด้านการบำรุงรักษาก็ได้รับการพัฒนาให้เป็นแบบ modular ที่สามารถถอดเปลี่ยนหรือซ่อมแซมระบบสำคัญได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องรื้อทั้งลำ ลดเวลาในการบำรุงรักษาและช่วยให้เครื่องสามารถกลับเข้าสู่ส